GMC Sierra 1500 ปี 2025 คือหนึ่งในรถกระบะขนาดฟูลไซส์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายทั้งในเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว โดยรุ่นปี 2025 นี้ GMC ได้ปรับปรุงทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในให้มีความล้ำสมัยยิ่งขึ้น พร้อมใส่ระบบความปลอดภัยและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบถ้วน เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในทุกเส้นทาง รูปลักษณ์ภายนอกของ GMC Sierra 1500 ปี 2025 โดดเด่นด้วยการออกแบบที่ทันสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่งและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบซิกเนเจอร์ของ GMC พร้อมแถบโครเมียมหรือสีดำด้านตามรุ่นย่อย ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบมีดีไซน์คมเข้มพร้อมฟังก์ชันเปิดปิดอัตโนมัติและระบบปรับทิศทางตามการเลี้ยว เส้นสายบนฝากระโปรงเน้นกล้ามเนื้อเพิ่มความดุดัน ด้านข้างติดตั้งบันไดข้างและล้ออัลลอยขนาดตั้งแต่ 18 ถึง 22 นิ้วตัวถังมีให้เลือกหลายแบบทั้ง Regular Cab Double Cab และ Crew Cab ที่เหมาะกับทั้งการใช้งานบรรทุกและการเดินทางแบบครอบครัว ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและมีฟังก์ชัน Multi-Pro Tailgate ที่สามารถเปิดได้หลายรูปแบบเพื่อความสะดวกในการขนของหรือใช้งานเป็นโต๊ะทำงานภาคสนาม ตัวกระบะท้ายมีระบบป้องกันรอยขีดข่วนและช่องเสียบไฟฟ้าแบบ 120V ที่ใช้งานได้จริงสำหรับงานช่างหรือกิจกรรมกลางแจ้ง ภายในห้องโดยสารของ Sierra 1500 ปี 2025 ได้รับการยกระดับให้มีความหรูหราและกว้างขวางยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ตกแต่งมีทั้งหนังแท้ ไม้จริงและวัสดุคุณภาพสูงในทุกรุ่นพื้นที่เบาะกว้างสบายพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะในรุ่นสูง เบาะหลังในรุ่น Crew Cab พับได้ และมีช่องเก็บของซ่อนอยู่ด้านหลังเพื่อความปลอดภัยในการจัดเก็บสิ่งของสำคัญ หน้าจอแสดงผลกลางขนาด 13.4 นิ้วเป็นระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อได้รวดเร็วและลื่นไหล หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่หลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ มีระบบนำทางแบบเรียลไทม์ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ให้เสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบสั่งการด้วยเสียง ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ในด้านขุมพลัง Sierra 1500 ปี 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน V8 ขนาด 5.3 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 355 แรงม้าแรงบิด 519 นิวตันเมตร ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.2 ลิตรให้กำลังถึง 420 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 623 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลดูราแม็กขนาด 3.0 ลิตรที่เน้นความประหยัดและแรงบิดสูงสำหรับการลากจูง สมรรถนะของ Sierra 1500 อยู่ในระดับแนวหน้ารถสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 5,900 กิโลกรัมเมื่อติดตั้งอุปกรณ์พ่วงที่เหมาะสม ระบบช่วงล่างปรับจูนมาเพื่อรองรับน้ำหนักและให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางลุย รุ่น AT4 และ ATCX มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัตโนมัติที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโหมดทางเรียบ หิมะโคลนหรือหินและมีระบบบล็อกเฟืองท้ายสำหรับการลุยแบบจริงจัง ในด้านความปลอดภัย Sierra 1500 ปี 2025 ติดตั้งระบบ GMC Pro Safety Plus มาเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ในรุ่นสูงยังเพิ่มกล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบตรวจจับคนเดินเท้า ฟังก์ชันพิเศษอื่นที่น่าสนใจคือระบบ Super Cruise ที่ให้ผู้ขับขี่สามารถขับแบบแฮนด์ฟรีบนถนนที่กำหนดได้อย่างปลอดภัยผ่านการใช้กล้อง เซ็นเซอร์และข้อมูล GPS ซึ่งถือว่าเป็นอีกก้าวขององค์การขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ล้ำหน้ามากในรถกระบะยุคนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจเช็คสภาพรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ การควบคุมสตาร์ทรถจากระยะไกล และระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาแบบเรียลไทม์ การประหยัดน้ำมันของ Sierra 1500 ปี 2025 ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์โดยรุ่นดีเซลสามารถทำได้ประมาณ 11-13 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการขับขี่ทั่วไป ขณะที่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินขนาดใหญ่จะอยู่ที่ราว 7-9 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับพลังและขนาดของรถในเซกเมนต์นี้ ราคาจำหน่ายของ GMC Sierra 1500 ปี 2025 ในตลาดโลกเริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาทในรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 2.8 ล้านบาทในรุ่นท็อปที่มีอุปกรณ์ครบครันและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยราคานี้อาจแตกต่างไปตามการนำเข้าและภาษีในแต่ละประเทศแต่ถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี สรุปได้ว่า GMC Sierra 1500 ปี 2025 คือรถกระบะฟูลไซส์ที่ครบเครื่องทั้งความหรู ความแรงและความอเนกประสงค์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ทั้งเพื่อการทำงานหรือการเดินทางท่องเที่ยว หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบละเอียดทุกมุมมองเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป